มาถึงแล้วครับ เจริญศิลป์ รถคู่ใจ รถคู่ใจ ดอกบัวแดง ดอกบัวแดง กินปั้นข้าวจี่ห้องก็แล้ว เตรียมงาน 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 ไข่ นั่งฝิงไฟ มันอบ เบิ่งขนุน เบิ่งขนุน ดูลูกขนุน ตั้งแต่พื้นเลย ลูกขนุน โอ้ย ฮังมดแดง ฮังละใบ ฮังละใบ โอ้ โอ้ ในฮังนี่ฮังใหญ่เว้ย รังมดแดงอะ รังเนี้ยใหญ่ ก็สิได้กินแหย่ไข่มดแดงตัวนี่ ใกล้จะได้แหย่ไข่มดแดงแล้ว กระถาง กระถาง เอาหม่องใด หม่องใดวะ หม่องใดกลับกล้องนะ สะระแหน่ ต้นหอม โอ้ มะม่วงปีนี้สงสัยคงจะดกน่าดูละม่วง ออกดอก
เจริญศิลป์
มะเขือ ลูกมะเขือ มะไฟ เอ้ย มะเฟือง มะเฟือง ส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานก็เป็นหมากทุกปี แต่ลูกไม่ใหญ่ ป๊าด ไอ้ลูกเหลืองๆ จั่งซั้นมันกินได้บ่ล่ะ ลูกแก่ๆ เหลืองๆ มันกินได้อยู่บ่ เอ้ย